นี่นี่วันนี้ วันนี้น้องหมาวิ่งข้างๆไม่ได้นะคะวันนี้ <laughs> สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยดอกคูณนะคะมีเด็กงอแงอีกแล้วนะคะ มีเด็กน้อยงอแงอีกแล้วนะคะไม่รู้เป็นอะไรนะคะคอยดูจะเตะขาหลังน้องหมาไหมนะคะเห็นเตะไปรอบหนึ่งแล้วนะคะคอยดูนะคะจะถอยหลังไปเตะน้องหมาไหมนะคะ นี่ดูควายขาหลัง นี่นี่นี่ดูเด็กน้อยงอแง ดูเด็กน้อยงอแงคุณพ่อคุณแม่ค่ะดู โอ้ยโอ้ย เป็นยังไงเนาะนะคะ อันนี้เป็นเด็กอยู่ไม่นิ่งนะคะ มีเด็กน้อยงอแงอีกแล้วคุณพ่อค่ะคุณแม่ค่ะ พอไปตัดหญ้านะคะพ่อไม่อยู่เด็กน้อยก็จะงอแงแบบนี้นะคะ เด็กน้อยก็จะดื้อๆนะคะคุณพ่อค่ะเวลาพ่อไม่อยู่เด็กน้อยก็จะดื้อนะคะ อยู่กับแม่นี่ดื้อดื้อนะคะอยู่กับพ่อแล้วโอ้ยคุณแม่ค่ะ ไม่ดื้อเลยนะคะ พออยู่กับแม่นี่โอ้ยเต็มที่นะคะ รู้ว่าเราอัดคลิปด้วยนะนี่นี่ คอยดูคอยดูเด็กอ้วนนะคะ นี่นี่รู้ด้วยนะคะว่าว่าอัดคลิปอยู่ตรงนี้นะคะนี่ ดูมองเราเอาเอา ดูจ้องเรา ดู วันนี้ทำไม ทำไมมาโหดแท้ล่ะดูอยู่ดูยืนจ้องเรา ดูยืนจ้องแม่นะคะคุณพ่อค่ะคุณแม่ค่ะ พี่พี่จ๋าดูดูจ้องแม่นะ อันไหนดูขาซะก่อน โอ้ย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  โอ้ยมันเป็นยังไงโอ้ย โอ้ยอารมณ์วันนี้เป็นยังไงโอ้ย สง สงสัยอยากถีบจักรยานแบบน้อง <laughs> สงสัยอยากถีบจักรยานเห็นน้องมาถีบจักรยานยั่วหรือเปล่าอยากไปถีบกับน้องหรือเปล่า นี่นี่โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยดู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 ความสามารถเด็กอ้วนทำ โอ้ นี่ไล่ไก่แล้วหนึ่ง <laughs> พอไม่อยู่ก็จะดื้อแบบนี้นะคะ ก็ดูหัวทิ่มนะคะแม่ พี่พี่จ๋าคอยดูเด็กอ้วนหัวทิ่มเด้อ ดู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 ดันจะให้หลุดนะคะ จะเอาให้หลุดเลยอ่ะ เขาเรียกว่ายิ่งโตยิ่งดื้อนะคะ อะไรดูกวักดูกวักเรียก ดูดูจะไปคือก็คืออยากไปกินหญ้านะคะเพราะว่าเมื่อวานอ่ะพ่อควานพาน้องไปกินหญ้าอยู่ที่โรงเรียนเนาะพาน้องไปกินหญ้าอยู่ที่โรงเรียนนะคะทีนี้ก็อยากไปนะคะแต่พ่อไปตัดหญ้าอยู่นะคะพ่อไปตัดหญ้าอยู่นะคะ ดูเด็กอ้วนงอแงอยากจะไปนะคะดู นี่ดูดู ดูอ้วนทำ โอ้ย มันเป็นยังไง วันนี้ น้องมาล่อนอนมาน้องมาถีบจักรยานล่อ เด็กอ้วนก็อยากถีบบ้างนะ <laughs> ดอกคุณก็อยากถีบจักรยานบ้างนะคะ จักรยานก็อยากถีบนะคะอยากไปกินหญ้าก็อยากไป ต้องไปดูอ้วนใกล้ๆนี่ทำไมอ้วนคึกจังเลย ทำไมวันนี้มันคึกจังเลย งอแงเก่งนะ พ่อไม่อยู่ก็จะดื้อ นี่หิวแล้วหิวแล้วนะคะ อุ้ยสงสารสับปะรดดอกคูณจังเลย เดี๋ยวสับปะรดจะมาประมาณวันที่สิบเอ็ด สิบสองนะคะ น่าจะหมดพอดีนะคะ หรือไม่ก็อาจจะหมดก่อนนะคะหนูว่านะ อ่าไม่ควรว่าน่าจะหมดก่อนนะคะแม่แม่ค่ะ น่าจะ น่าจะไม่พอ โอ้ยไม่งอแงละ รู้ว่าพ่อใกล้มาก็นิ่งเชียว ยืนกินเรียบร้อยเชียว บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ